เศรษฐีนะครับนะ แซ่บไหม แก้วนะครับในนี้มีทั้งหมูสับมีเห็ดหอมมีกระดูกหมูนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Paikanurse ครับอยู่กับผมข้าวเจ้านะฮะมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่ในครัวนะครับเราจะมาทำเมนูอร่อยๆนะครับไว้ให้น้องได้ทานนะครับวันนี้พบกับเมนูนะครับข้าวต้มเศรษฐีเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่วัตถุดิบในการทำน้ำซุปกันก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะครับนี่เลยนะครับเป็นกระดูกเล้งแล้วก็กระดูกหมูนะครับกระดูกเล้งตัวนี้นะครับ300 กรัมนะครับกระดูกหมู300 กรัมนะครับใครไม่มีเล้งใช้คาตังก็ได้นะครับหรือว่ากระดูกขาหมูได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมเพิ่มมาให้น้องนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกระดูกหมูนะครับเอาน้องอยาก แทะไปด้วยนะฮะโอเคงั้นก็จัดให้นะครับผมอันนี้หนัก600 กรัมนะครับผม ต่อมานะฮะเป็นเคโลนะฮะผมเอาเคโลมาฝากนะครับแครอทนะครับล้างโทษฮะปอกเปลือกแล้วก็ล้างนะครับหั่นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้แครอทสดๆนะครับหั่นปุ๊บลั่นเลยแตกนะฮะนี่ฮะอย่าหั่นเล็กเกินไปนะทุกคนเวลาต้มน้ำซุปนานๆเดี๋ยวมันจะเละนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็น หอมหัวใหญ่นะครับอันนี้เราทำน้ำ2 ลิตรเนาะจริงๆใช้2หัวผมมีหัวเดียวไม่เป็นไรใช้หัวเดียวก็เพียงพอนะครับหั่นครึ่งอย่างนี้นะครับอย่าหั่นตามยาวนะครับเพราะว่าหั่นตามยาวเดียวเวลาต้มไปชั่วโมงครึ่งนะฮะหอมปิวเต็มหม้อเลยนะทุกคน อ่ะมาต่อกันนะครับ กลับตัวนี้เลยนะครับเป็นสามเกลอหัวแข็งนั่นเองนะครับสามเกลอนะครับอันนี้ไม่ต้องตำนะครับผมใช้เป็นพริกไทยขาวกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับอันนี้ตำสะดวกเลย นะฮะแต่ปกติจะใช้เป็นพริกไทยดำ แต่วันนี้หาไม่เจอผมไม่รู้ไปไว้ไหนทุกคนใช้พริกไทยขาวก็ได้อ่ะนะฮะยอม นะครับอันนี้นะครับสามเกลอนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็น นี่เลยนะครับจะเป็นเห็ดหอมหมักนะฮะเห็ดหอมนะครับจริงๆมันมีน้ำแช่ใช้น้ำแช่นั้นในการต้มซุปก็จะหอมยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผมเป็นเห็ดหอมแบบแห้งนะครับใครใช้แบบสดก็ได้นะจ๊ะ ต่อมาครับผมปรุงรสด้วยนะครับก็จะมีเกลือ นะครับแล้วก็จะมี น้ำตาลกรวดนะครับ10 กรัมตัวนี้นะครับแล้วก็เพิ่มสีสันให้เขาหน่อยนะครับด้วยซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวประมาณสัก2 ช้อนชานะครับเพื่อเพิ่มสีสันแค่นั้นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับในน้ำซุปนะครับต่อมามาดูในส่วนของวัตถุดิบในการทำหมูโปะหน้านะครับหรือว่าหมูผัดนั่นเองนะฮะ อย่างแรกนะครับก็จะเป็น หมูบดนะครับทุกคนไอตัวนี้เป็นหมูบดนะครับ3 ขีดนะครับโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นสามเกลอนะครับที่ตำแล้วนะครับสามเกลอตัวนี้นะฮะ1 ช้อนโต๊ะนะครับในการผัดหมูนะครับแล้วก็จะปรุงรสนะครับด้วย ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะที่ผมเลือกใช้ซีอิ๊วขาวนะครับเพราะว่าเวลาน้องป่วยแล้วน้องไม่ค่อยชอบกินน้ำปลานะฮะใครใช้น้ำปลาใช้ได้เลยนะครับแต่ผมใช้เป็นซีอิ๊วขาวนะครับอยากให้รสมันนัวๆหน่อยนะครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับก็จะเป็นผักโรยหน้านะครับก็จะเป็นผักชีต้นหอมนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้หั่นต้นหอมนะครับผักชีต้นหอมโรยหน้าปกติเลย และสุดท้ายนะครับ ขาดไม่ได้เลยเนาะทำข้าวต้มก็ต้องมีข้าวนะครับอันนี้เป็นข้าวนะครับตั้งแต่เมื่อวาน ตอนเย็นนะครับใครจะใช้ข้าวใหม่ก็ได้หรือใครจะใช้ข้าวสารในการต้มก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมใช้แยกเป็นน้ำซุปกับข้าวไว้เพื่อที่จะเวลาจะทานเมื่อไหร่เราก็ได้เอามาต้มนะครับทำใหม่ๆให้น้องได้ทานได้เลยนะฮะแล้วก็จะได้ไม่เละมากนะครับแล้วก็ไม่ข้นมากเกินไป สิ่งแรกที่จะใส่นะครับเป็นหอมหัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเอาลองไว้อย่างนี้นะทุกคน ลองไว้ที่พื้นนะครับหมูจะได้ไม่ติด เตาติดหม้อนะฮะ ต่อมาเป็นเกโลนะครับผมเอาเกโลมาฝากนะครับอันนี้ผมก็จะตั้งไว้ด้านล่างนะครับไม่ให้หมูมัน ลงมาติดพื้นหม้อนะฮะ โอเคเสร็จแล้ว และต่อมานะครับเป็น กระดูกหมูนะครับผมเอาเล้ง วางไว้ก่อนนะครับเพราะเล้ง <coughs> มีกระดูกอยู่นะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับใส่ไปเลย อย่าให้หมูพยายามอย่าเพิ่งให้หมูโดนก้นหม้อนะครับทุกคน โอเค เว็บ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเติมน้ำไปเลย2 ลิตร โอเคครับเติมน้ำไปแล้วนะเดี๋ยวมันจัดระบบมันหน่อย โอเคขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะทุกคน ทำทานเองนะแต่เกิดทำขายแนะนำให้ล้างมือให้สะอาดหรือเราก็ใส่ถุงมือนะทุกคน โอเคนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา เปิดแก๊สได้เลย ครับเปิดไฟได้เลยนะครับ ช่วงแรกนะครับเอาไฟแรงเต็มที่ได้เลยนะ ต่อมาครับใส่นี่เลยนะครับสามเกลอของเรานะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตามด้วยนี่เลยนะครับจะได้ นิ่มๆเร็วๆนะครับเห็ดหอมนะครับ และนี่เลยครับใส่ไปได้เลยนะจริงๆนะหลายคนก็รอใส่ตอนเดือดก็ได้นะแต่ผมใส่ไปได้เลยนะครับใส่ไปเลย อันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้ทำน้ำซุปที่ร้านจริงๆนะทุกคน แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับ นี่แค่เพิ่มสีสันนะทุกคน เสร็จแล้วครับทุกคนเดี๋ยวรอน้ำเดือดมาตักฟองทิ้งแล้วก็ปิดฝาตุ๋นด้วยไฟอ่อนประมาณ1ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับโดยประมาณนะฮะถ้าอยากให้มันกระดูกแบบล่อนๆออกจากกระดูกเลยนะครับเนื้อแบบหลุดออกจากกระดูกเลยก็ประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงนะครับ ใครที่มีหม้อแรงดันใช้หม้อแรงดันเลยก็ได้นะผมก็มีนะครับแต่ผมอยากทำให้ทุกคนดูว่ามันไม่ต้องใช้หม้อแรงดันก็ใช้ได้นะครับแต่จะ เปลืองแก๊สหน่อย <laughs> นะฮะทุกคนโอเคไปรอน้ำเดือดกันครับ
A few moments later.
เดือดแล้วนะครับผมมาเอา ฟองออกเลยนะครับฟองนี้ก็จะเป็นพวกเศษคราบ <coughs> สกปรกจาก ผักจากหมูนะครับอันนี้เราเอาออกเลยนะครับยิ่งเอาออกเยอะเท่าไหร่นะครับยิ่ง น้ำใสนะทุกคน เดี๋ยวตุ๋นอย่างนี้นะครับด้วยไฟแรงอย่างนี้นะครับ ครึ่งชั่วโมงครับทุกคน ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเป็นไฟอ่อนนะครับ2ชั่วโมงหรือแล้วแต่คนสะดวกเลยนะครับ
A few moments later.
โอเคฮะตอนนี้นะครับเราตุ๋นหมูมา ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมด้วยไฟแรงนะฮะเดี๋ยวเราจะลดเป็นไฟอ่อนนะครับแล้วก็ตุ๋นอีกประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับผม โอเคในระหว่างที่เรารอ ตุ๋นน้ำซุปนะครับเดี๋ยวเราไปทำ หมูผัดกันเลยนะครับผมไปกัน โอเคครับเรามาทำหมู ผัดกันเลยนะครับที่เอาไว้โรยหน้ากับข้าวต้มเรานะฮะโอเคไป เริ่มกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะครับเปิดไฟเลยโอเคนะครับ ต่อไปนะครับใส่สามเกลอไปก่อนนะฮะ ผัดสามเกลอให้หอมนะฮะ อันนี้เป็นมีหลายคนถามมานะครับอันนี้เป็นแบบ food grade นะครับเอาไว้ใช้ นะฮะอันนี้เป็นพลาสติก food grade นะครับ แต่เดี๋ยวจะหาเป็นแบบไม้มาครับทุกคนจะได้สบายใจกัน หอมมากทุกคน นะสามเกลอเสร็จแล้วนะครับใส่หมูลงไปเลยนะครับ นี่หมูนะฮะ ใส่หมูลงไปเลย ไฟแรงได้เลยนะครับ โอเคครับหมูสับใกล้จะสุกแล้วนะครับเราเติมด้วยน้ำซุปเมื่อกี้นะฮะที่เราตุ๋นอยู่นะครับนี่ผมแอบไปตักมานะครับผมตามด้วยนะครับนี่เลยกับซีอิ๊วขาวนะครับ ลงไป ก็พริกไทยขาวนะพริกไทยป่นนะครับ และสุดท้ายอย่าลืมตัดด้วยน้ำปลานะครับเอ้ยน้ำตาลน้ำปลาอะไร มาเป็นเกล็ดเชียว ปลาเท่าใน เห็นไหมทุกคนสุกเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้เดี๋ยวเราไปโรยไว้บน ข้าวต้มนะครับตอนที่เราต้มข้าวต้มเสร็จนะครับเสร็จแล้วทุกคนง่ายนิดเดียว
2 hours later.
โอเคครับทุกคนนี่เป็น นี่เสร็จแล้วนะครับกับน้ำซุปนะครับที่เราทำมา1 ชั่วโมงครึ่งนะครับอันนี้เป็นชั่วโมงครึ่งใครจะตุ๋นต่อก็ตุ๋นได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต้มข้าวต้มกันเลยนะครับอันนี้เราตักน้ำซุปไป2ถ้วยตวงนะครับรอน้ำเดือดนะครับ แล้วต่อไปก็ใส่นี่เลยสิ่งที่สำคัญนะครับข้าวนะครับผมเดี๋ยวใส่ต้มไปเลยนะครับ นี่แล้วแต่คนชอบเลยนะครับว่าจะให้ข้าวเปื่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ ข้าวนี้1ถ้วยตวงนะครับ นี่น้องแบบชอบแบบซดน้ำใครที่ต้องการแบบให้ ข้าวน้ำซุปมันน้อยลงก็ลดลงได้เลยนะครับเพราะตอนนี้น้ำซุปเรา ชิมแล้วอร่อยมากทุกคนดังนั้นแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับปล่อยไว้เลยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดือด ไปจัดจานกัน
A few moments later.
โอเคครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับกับข้าวต้มนะเดี๋ยวไปจัดจานกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับข้าวต้มเศรษฐีนะครับนะฮะก็คือแค่ใส่ของเยอะแค่นั้นแหละทุกคนก็เป็นเศรษฐีละ <laughs> ให้มันเยอะๆไปก่อนนะครับนี่นะครับทุกคนเอียงไม่ได้ฮะทุกคน มองเห็นไหม นี่นะฮะแวบแวบ นี่นะครับอุ้ยเกือบร่วงนะครับข้าวต้มเศรษฐีนะครับผมมา คนชิมมาแล้วนะฮะอยู่นี่มาเลยนะครับมาชิมกัน ช้อนไหนอะช้อนเนี่ย ลุย ข้าวต้มเศรษฐีนะครับก็ข้างในอุ้ยเดี๋ยวสักครู่นะฮะกล้องเอียงชวบ อ่ะ มาชิมกันได้เลยนะครับ แซ่บไหม แจ๋วนะครับในนี้มีทั้งหมูสับมีเห็ดหอมมีกระดูกหมูนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับโอเคฮะงั้นเราสองคนวันนี้ลาไปแล้วเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าว่าจะทำอะไรทานนะครับหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนครับบ๊ายบาย